เดี๋ยววันนี้เราจะมาทอดปลา ทอดปลาทูนะคะ มื้อเช้าวันนี้เราจะทอดปลาทู แซ่บๆเลย อันดับแรกจุดไฟก่อนค่ะ จุดไฟนะคะ ให้กระทะร้อน เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันกัน มื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเนาะ ทอดปลาทู ตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีผักต้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอกระทะเราร้อนนิดนึง จริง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  แซ่บๆมื้อเช้านำกันเด้อค่ะ เฮาก็สิมาใส่น้ำมันเนาะจ้ะ ใส่น้ำมัน อู้ มันสิพอบ่ล่ะนี่ ขวดน้อยแท้ พอบ่หือ สิบ่เด่นใส่ข่อยบ่ เสียดาย เตรียมก่อน กระทะร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ เฮาสิมาใส่ปลาเนาะ เฮาสิมาใส่ปลากัน อู้ สิใส่จั่งใด๋ สิบ่ฟงใส่ข่อยบ่บัดนี้ ใส่จั่งใด๋เนาะบัดนี้ มันคือฮ้อนแฮง โอ้ มันสิสุกไหม มันสิไหม้เนาะ ย่านน้ำมัน น้ำมันมันกระเด็น มันสิสุกแล้วเด้พี่น้อง มันสิสุกหรือมันสิไหม้เนาะ มันก็สิสุกแล้วเนาะ สุกแล้วล่ะ ถ่ากินแหน่เด้อ มันสิหอมๆ อยู่ดอก โอ้ กะย่านน้ำมันแห้ง สุกแล้ว หน้าตาก็สิดีๆ แหน่จักหน่อย บ่แม่นปลาทูแม่กลอง แต่ก็แซ่บเด้อค่ะ อยู่ที่คนทอด ว้าว น่ากินอยู่นะ สิเอาไปให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ ปลาทูทอดของเรา ปลาทูแม่กลอง เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกะปิกันนะคะ กินกับปลาทูแซ่บๆ มื้อนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ วันนี้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย